ถ้าผมบอกว่าการประชุมเนี่ยคือสิ่งที่โคตรเสียเวลาและเลิกทำได้แล้วในปีนี้ต้องมีคนแบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่เห็นด้วยใช่ต้องประชุมอะไรกันนักกันหนาวะเป็นสิ่งที่แบบเสียเวลามากแทนที่จะเอาเวลาไปทำงานถูกป่ะกับคนกลุ่มที่2ก็คือคนที่เน้นว่าจะต้องสื่อสารแล้วถ้าไม่ประชุมจะสื่อสารกันยังไงซึ่งคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทีมผมเลิกประชุม มาประมาณ1ปีแล้วได้ productivity คือสามารถทำงานได้ดีขึ้นทำผลผลิตได้เยอะขึ้นเนี่ยประมาณ 3000% ซึ่ง ทำยังไงล่ะแล้วก็มีวิธีคิดยังไงคือถ้าไม่ประชุมแล้วจะสื่อสารกันยังไงคลิปนี้เล่าให้ฟัง เริ่มจากนี้ก่อนนะครับ เริ่มจาก คนที่บอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยณวันที่ถ่ายเนี่ยคือมันมีวิกฤตเศรษฐกิจโลกถูกปะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาที่มันจะกระทบส่งผลกระทบเยอะมาก เป็นเรื่องของ กำแพงภาษีนะหรือว่าเรื่องของสงครามภาษีแผ่นดินไหวนะครับแล้วต่างๆนานาเนี่ยมันส่งผลกระทบแน่นอนอ่ะกับคนที่เป็นคนทำงานแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเราไม่สามารถที่จะหลอกตัวเองอีกต่อไปได้ว่าเรา ปลอดภัยถูกปะไม่ว่าคุณจะได้รับผลกระทบหรือยังนะผมเชื่อว่า mindset ที่ถูกต้องนะตอนนี้คือ mindset ที่เตรียมพร้อมนะครับซึ่ง ในฐานะคนที่ผ่านวิกฤตช่วงโควิดมาแล้วเจ็บตัวมาเยอะเนี่ย ผมก็ ใช้คำว่าเราเตรียมตัว ปรับตัวนะครับเพื่อรอวิกฤตต่อไปคือไม่ได้อยากให้มันเกิดหรอกแต่ว่าเราปรับตัวว่าในโลกนี้ มันโหดร้ายอะนะครับดังนั้นมันเป็นไปได้มากว่ามันจะเกิดอะไรที่แบบเหี้ยๆขึ้นมาแล้วส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเราดังนั้นทีมผมนะครับซึ่งก็ลดจำนวนคนลงมาเยอะมากเลยนะคือปัจจุบันเหลือแค่ไม่กี่คนเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการจะเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราใหม่ทำยังไงให้เราสามารถที่จะ lean หมายความว่าลดไขมันอะลด ส่วนเกินที่ไม่จำเป็นออกนะครับซึ่งในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าลดคนที่ไม่จำเป็นแต่ว่าเราลด process การทำงานที่ไม่จำเป็นซึ่ง คำถามคือ และอะไรบ้างล่ะที่เป็น process การทำงานที่เสียเวลาแล้วก็ไม่จำเป็นหนึ่งในคำตอบก็คือการประชุม ผมคิดว่าเอาแค่2นาทีแรกเนี่ยต้องมีคนแค่นี้ก็เดือดแล้วนะครับต้องมีคนที่เห็นด้วยมากๆกับเรื่องนี้ก็คือคนที่เข้าไปนั่งในห้องประชุมแล้วแบบ นั่งพยักหน้า จะต้องแบบ หนึ่งในวัฒนธรรมของการทำงานในยุคสมัยใหม่ทำงานออฟฟิศนะครับก็คือทุกคนต้องพยายามโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบ corporate แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับทุกคนต้องพยายามดูดีนะวะต้องแต่งตัวดีเข้าออฟฟิศนะครับแล้วก็มีแบ่งเลเวลนะครับผู้บริหารคือออกไป เดินมาไป business meeting นะครับเจอ partner อะไรเงี้ยใส่สูท แล้วหนึ่งในนั้นก็คือการประชุมที่บางครั้งเนี่ยนะครับก็แค่ใครไปนั่งแล้วก็คนที่เขาควรจะต้อง lead การประชุมใช้คำว่าควรจะต้อง lead การประชุมเนี่ยเขาก็มานั่งอ่านสไลด์ให้เราฟังเคยเจอปะ เหมือนกับว่าเอาผลประกอบการของสัปดาห์ที่แล้วมาอ่านให้เราฟัง สไลด์แรกนะคะคือยอด หรือว่าเนี่ยอันนี้ก็คือแผนที่เราเสนอนะครับเป็นการอ่านสไลด์แบบแม่งก็คืออ่านสไลด์โง่ๆเลยอะนะครับนี่เราก็แบบมานั่งคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ย การประชุม ในบริษัทหลายบริษัทเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งเวลาผมไป pitching งานก็ตามนะครับหรือเวลาผมไปเขาเรียกว่าประชุมคือเรามีโอกาสได้ประชุมกับหลายที่เนาะ เราก็จะเห็นว่าหนึ่งใน pattern ที่เจอบ่อยก็คือ การประชุมไม่ค่อยเกิดประโยชน์เพราะว่า มันเป็นแค่การเอา information หรือข้อมูลที่อยู่ในสไลด์เนี่ยเอามาเปิดอ่านกัน ซึ่งคำถามคืออ่านเองก็ได้ปะวะ นะครับแล้วทีนี้เวลามันอยู่ในบริบทของการทำงานเนี่ย หลายๆบริษัทก็จะมีการคือมันต้อง keep look keep หน้านึกไหมแล้วเราก็จะเจอลักษณะที่ใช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 ่ผมคิดว่าทุกคนไม่ต้องพยายามใส่ input คือพยายามให้ตัวเองดูฉลาดด้วยการผมคิดว่าอันนี้ควรเป็นอย่างนี้นะครับ คุณคิดยังไงล่ะนะครับคือการพอพูดถึงการประชุมเนี่ยมันก็ไม่สามารถจบลงง่ายๆด้วยการที่แบบ ทุกคนดูสไลด์บนจอแคปรูปไปอ่านเองมันมีพิธีรีตองหลายๆอย่างที่ทุกคนมีความเห็นอะไรไหมคะไอ้อีกแค่ไอ้ถามว่าทุกคนมีความเห็นอะไรไหมคะเนี่ยมันก็กินเวลาไปละ5นาที10นาทีทุกคนก็อ้ำมึงอึ้ง แล้วพอก่อนเลิกประชุมทุกคนแม่งก็ซุบซิบซุบซิบกันแล้วก็มา มีความเห็นแน่ๆแต่ว่าไม่ค่อยมีคนพูดในห้องประชุมดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังวิจารณ์อยู่เนี่ย คือ ระบบการประชุมอ่ะ ในเกือบทุกบริษัทที่เจอที่เห็นนะครับมันคือ ปัญหามันไม่ใช่ที่บริษัทนะปัญหามันคือจิตวิทยาของมนุษย์ด้วยว่ามนุษย์เราเนี่ย ตั้งคำถามว่า มนุษย์โดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยนะ เราอาจจะไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าหล่อหลอมมาเพื่อให้แสดงออกความคิดเห็นในห้องประชุมอย่างตรงไปตรงมาถูกป่ะแล้วก็ในวัฒนธรรมองค์กรบริษัทเนี่ยมันมีการ เขาเรียกว่าต้อง keep look ต่างๆนานา มันก็เลยทำให้ เราเสียเวลาไปเยอะมากนะครับกับการทำ process ที่ไม่จำเป็นนะครับเรานึกง่ายๆว่า ถ้าทุกคนเนี่ย อ่าน นะ อ่าน brief ดีๆถ้าทุกคนอ่านสไลด์เป็นคือยุคนี้แล้วอะ ควรจะอ่านจับใจความได้อะนะครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมามีการอ่านสไลด์ให้ฟังในห้องประชุมถูกปะ <coughs> ปัญหามันก็เป็นโดมิโนนะครับว่า มันต้องตั้งคำถามว่า ทำไมคนไม่อ่านสไลด์หรือทำไมคนไม่เตรียมตัวก่อนประชุมซึ่งมันก็ล้มมันก็คือแบบมันก็ตั้งคำถามเป็นโดมิโนไปเรื่อยๆนะครับว่าหรือเขาอ่านวะหรือว่าคนทำสไลด์ทำไม่เป็นแล้วมันมีคำถามเยอะมากแต่สรุปสุดท้ายอ่ะคือ การประชุมมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่กินเวลาเยอะมากนะครับ แล้วผมก็มีเพื่อนที่ทำงานบริษัทญี่ปุ่น เขาก็บ่นบอกแม่งประชุมอะไรกันนักหนาประชุมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ double check ทุกอย่างคือ ผมก็เลยขอใช้คำนี้คำว่า over communicate over communicate เนี่ยคือการสื่อสารมากเกินไป <coughs> สื่อสารเยอะจน กลายเป็นว่า เนื้องานของเราที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยเต็มไปด้วยการสื่อสารก็คือแบบ คืองานที่เราสมมุติเรารับเงินเดือนมา หรือว่าเราเป็นเจ้าของบริษัท ในแต่ละวันเนี่ย เนื้องานของเราก็คือการส่ง information ข้อมูล A ไปยัง B ไปยัง C นะครับ มันก็เลยเหลือ เวลาน้อยลงในการที่เราจะไป produce หรือว่าในการแบบผลิตของใหม่ๆ หรือว่าไปคิดไอเดียใหม่ๆ เพราะว่าเวลาจะคิดไอเดียใหม่ๆแม่งก็เดี๋ยว ต้องมานั่งผ่านห้องประชุมอะไรอีกนะครับ อันนี้เป็น ขอช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ถามทุกคนหน่อยว่าเจอแบบไหนกันมาบ้างนะครับ แต่สำหรับผมเองอ่ะผมเห็นทั้งหมดนี้ปุ๊บผมรู้เลยว่าในฐานะหัวหน้าทีมนะฮะเจ้าของบริษัท มัน ไร้สาระ แล้วผมก็คุยกับทีม นะครับคุยกับคนในทีมของผมเขาก็บอกว่า อืมใช่ขนาดเราประชุมน้อยแล้วนะครับ แต่พอเราไปดู การประชุม หลาย ๆ ที่เราก็จะเจอว่าโอ้ บางที่ประชุมเยอะมาก มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราปรับนะครับ ในทีมของผมว่าเราลองไม่ประชุมดูไหม ซึ่งการไม่ประชุมเนี่ย หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราต้องปรับโครงสร้างการจัดการใหม่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ คือผมไม่อยากจะใช้คลิปนี้เป็นคลิปแบบแค่บ่นอย่างเดียว แล้วก็ให้คำแนะนำสัวๆแบบว่าเฮ้ยเลิกประชุมไม่ใช่นะครับ การจะเลิกประชุมได้เนี่ย มันต้องมีการปรับหลายอย่างมาก สิ่งแรกที่เราปรับ นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ จะเรียกว่า SOP ก็ได้ใครเคยได้ยินไหม SOP SOP มันย่อมาจาก Standard นะครับ Operation Procedure ก็คือเป็น มาตรฐานในการ ทำงานเอาง่ายๆคือ ระบบในการทำงานแล้วกันปรับระบบเป็น step by step นะครับ คือเราก็เริ่มจากการเขียนมานั่งคุยกันว่าในหนึ่งวันเนี้ย เรา ต้องการให้เกิดผลผลิตอะไรนะครับ จากนั้นเราก็ มาเขียน step flow การทำงาน เราลองทำอะไรกันบ้าง จากนั้นเนี่ยการประชุมเนี่ย มันตอบโจทย์อะไรนะครับ ต้องประชุมแล้วต้องพูดเรื่องอะไร ถ้าจะต้องประชุมกันจริงๆ จะต้อง run ประชุมกันยังไงนะครับ เราก็มานั่งทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ process หรือกระบวนการการทำงานของเราใหม่ เราก็พบว่าการประชุมเนี่ย มันสามารถตัดทอนออกไปได้ ถ้าเกิดว่าเรามี การ brief ข้อมูล ยกตัวอย่างในสมมตินะในทีม นะครับบริหารจัดการเรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ย การทำคอนเทนต์เนี่ยมันต้องประชุมอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ก่อนไปถ่ายต้องประชุมไหมเมื่อก่อนก็มานั่งคิดประชุมกัน แล้วก็ สิ่งที่เราวิเคราะห์ก็คือ เราก็ต้องมาดูด้วยว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเอาไปปรับใช้หน้างานแล้วมันตรงไหมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเสียเวลา 2 ชั่วโมงกับการ brief งานและประชุมงาน แต่ตอนไปถ่ายจริงเสือกไม่ได้ทำตามแผน เพราะมันมีปัจจัยภายนอกเนี่ย สิ่งที่ผมตัดสินใจเลยนะก็คือ ตัดการประชุมนั้นทิ้งซะเพราะว่ามันเสียเวลาถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคุยกันตั้ง2ชั่วโมง แต่ไปเจอหน้างานต้องไม่มีมันก็คุมแผนไม่ได้อยู่ดีเนี่ยทำไมเราต้องทำตามพิธีรีตองด้วยทำไมเราไม่ เตรียมรูปแบบใหม่ที่พร้อมด้นสด ซึ่งปัจจุบันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือเตรียมมี framework ใช้คำว่ามี framework ก็คือมีระบบที่ สามารถรองรับการทำงานที่ไม่แน่นอนได้ อันนี้เป็น key เลยนะที่สำคัญมากๆสำหรับหลายๆไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มกิจการไหนเนี่ยคือ การมี SOP เนี่ยนะครับหรือว่าระบบการทำงานเนี่ยมันสำคัญมาก แต่ระบบนั้นนะมันต้องยืดหยุ่นพอที่เราจะสามารถที่จะปรับให้เข้ากับสภาวะหน้างานได้ และเราต้องเผชิญได้กับความเป็นจริงว่า ระบบที่เราเขียนมาหรือว่าที่เราออกแบบมา มันอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ work ก็ควรจะต้องลบทิ้ง <laughs> แล้วก็ไคเซนก็คือแบบ เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ปรับใหม่ปรับใหม่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญสำหรับคลิปเนี่ยก็คือ การทำ SOP เนี่ย จะต้อง ค่อยไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ แต่มันต้องมีเวอร์ชันนะครับมีแต่ละเวอร์ชันค่อยๆพัฒนาไป ทีนี้กลับมาที่เรื่องการประชุมใหม่ คือผมอยากวิจารณ์วัฒนธรรมการทำงานนะครับ เอาในไทยก่อนแล้วกัน ต่างประเทศก็เป็นนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย แต่ว่า วัฒนธรรมการทำงานของคนเนี่ยคือบางครั้งเราทำบางอย่าง เพราะว่าเราคุ้นเคยกับมัน <coughs> มีเยอะเลยนะ หลาย ๆ สิ่งที่เป็นเนื้องานที่เราทำเพียงเพราะว่ามันอยู่ใน วัฒนธรรมองค์กรนะครับ คือเพราะว่าเขาทำกันมานานแล้ว หรือว่าทำเพียงเพราะว่ามันอยู่ใน เขาเรียกว่า scope ที่ถูกเขียนขึ้นมา แต่มันไม่เคยมีคนมาตั้งคำถาม แล้วก็วิจารณ์เนี่ยว่าสรุปแล้วมันทำแล้ว มันได้ผลมัน productive ปะวะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นความขัดแย้งเชิง mindset นะครับที่อยากจะเล่าว่า มันมี mindset 2 แบบ ถ้าเราหลักๆก็คือ mindset ที่ ทำงานเพื่อสักแต่ว่าจะทำ เนี่ยวะ ยกตัวอย่างเช่น งานของฉันคือต้องทำต้องไปคุยกับคนให้ได้10คน ต้องประชุมทุกสัปดาห์ งานของฉันคือต้องทำสิ่งนี้ได้ แล้วก็เพื่อให้ได้เป้าหมายนี้ อันนี้คือกลุ่มแรกก็คือสักแต่ว่าจะทำให้ได้ตามสิ่งที่เรา commit เอาไว้นะครับ ว่าจะต้องแบบทำอะไรบ้าง กับกลุ่มที่ 2 คือแบบ result oriented ก็คือไม่แคร์ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แต่แคร์ว่าต้องได้ผลลัพธ์นะครับ ซึ่งไอ้กลุ่มที่2เนี่ยกลุ่ม result oriented เนี่ยก็คือ แบบสมมุตินะ ถ้าจะต้องให้ ทำงานได้เยอะขึ้นโดยที่ไม่ต้องประชุม โอเคกูพร้อมนะครับผมพร้อมจะตัดทุกอย่าง ถ้าจะต้องไม่ต้องไหว้กันในที่ทำงาน เพื่อให้เราสามารถที่จะโฟกัสกับการทำงานได้ก็พร้อมนะครับ พร้อมปรับพร้อมฉีกทุกหนังสือเพื่อให้สามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง ถ้าจะต้องนะครับปรับ scope ให้มันสามารถที่จะได้ผลมากขึ้นเนี่ย เราไม่มาตั้งคำถามหรอกว่า ในเบื้องต้นเราควรทำอะไรบ้าง แต่ว่าเราตั้งคำถามใหม่ว่า ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับทุกๆ นาทีที่เราทำงานเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่แม่งไม่จำเป็นเราก็ไปตัดทิ้ง ซึ่งทีมผมมาเป็นอย่างนั้นเนี่ยทีมผมมันเป็นทีม result oriented ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยว list ให้ฟังเลยว่าอุ้ยเกือบไปแล้วระเบิดนะครับ เดี๋ยว list ให้ฟังว่าเราตัดอะไรไปบ้างหนึ่งเราตัดการประชุม เราเปลี่ยนไงนะครับ เราเปลี่ยนเป็นการทำ คล้ายๆกับ จะเรียกว่าเป็นเหมือนสูตรการทำงานก็ได้นะครับว่า สมมุติเรามีโปรเจกต์หนึ่งที่ต้องทำถูกป่ะผมก็เขียนเป็นสูตรขึ้นมา สูตรในที่นี้ก็คือเขียนเป็น step เลย โปรเจกต์นี้ ใช้หลักง่ายๆเลยนะครับ what why นะครับ how who when where ไอ้ 5W1H นะครับโปรเจกต์นี้ ทำไปเพื่ออะไร แล้วต้องทำอะไรบ้าง มันก็คือเราก็สามารถใช้สูตร OKR ได้ OKR คือ Objective Key Result เนี่ยโปรเจกต์นี้ต้องการจะสมมุตินะ ต้องการจะปั้นช่องให้ได้ 10,000 follower เอาโปรเจกต์จริงเลยก็ได้ ปั้นช่องให้ลูกค้าให้ได้ 10,000 follower ต้องมีอะไรบ้าง ต้องมี ระบบที่สามารถที่จะลงคลิปได้เกือบทุกวัน โอเค ต้องทำคลิปให้ได้ 30 คลิปต่อ เดือน แต่ละคลิปควรต้องมีความน่าสนใจอะไรเป็นต้นนะครับ ก็ได้มี objective แล้วก็ต้องมีวิธีการวัดผล คือลงคลิปทุกวันอะไรก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญคือไอ้ตรงไอ้ท่อนเนี่ยมันง่าย การจะบอกว่าต้องการอะไรแล้วก็แบบเนี่ยวัดผลยังไง อันนี้ไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากคือแล้ว step นะครับ ซึ่งในฐานะที่ผมเป็น team lead ก็คือเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยเราก็ต้องเขียนชัดเจนเลย ใครถ่าย ตอนถ่ายอ่ะเวลาไปถ่ายปุ๊บต้องพูดต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าพูด ตามคอนเทนต์ไม่ได้แก้ยังไง แล้วก็ไปจนถึงการตัดต่อทุกอย่างเขียนเป็น step by step ที่เป็นเหมือน manual ซึ่งพอมี manual ตรงเนี้ยทีมงานเขาก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งประชุมกัน ก็คือเอาไปอ่าน คือถ้าจะทำงานร่วมกันได้ แล้วเกลียดการประชุมพอๆกัน ก็ เปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่คืออ่านก่อน แล้วก็ อ่ะลองทำ draft ขึ้นมา 1 ชิ้น ถ้าเกิดอ่านทำ draft ได้แปลว่าอะไร แปลว่าเข้าใจก็คือไม่ต้องประชุมกันละนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนวิธีการทำงานด้วยการ พูดง่ายๆว่าให้เวลากับการ brief ที่ผมอะต้องเหนื่อยเพิ่มนิดนึง ใช้คำว่าเหนื่อยเพิ่มในการต้องทำ brief ให้ละเอียดมาก นะครับ brief ละเอียดแต่สิ่งสำคัญก็คือ พอมันเหนื่อยแล้วอะครั้งเดียวอะ brief นี้สามารถที่จะเอาไปใช้กับหลาย ๆ โปรเจกต์ได้ใน format เดียวกันถูกปะเพราะว่า โปรเจกต์ ต่อไปมันก็ ถ่ายสมมตินะถ่ายทำลูกค้าสมมติมาบ้านหม้อวันเนี้ยนะครับมาถ่ายทำร้านปืนนะครับทำร้านปืนเสร็จปุ๊บจะไปทำร้านทองต่อเนี่ย brief มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก มันต่างกันแค่ว่ารายละเอียดไส้ในถือว่าดังนั้นเนี่ยนะครับในเชิงของการเหนื่อยครั้งเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เราลดเวลาในการทำงานของเราได้ แล้วก็สามารถที่จะ มีระบบในการทำงานที่ lean ขึ้นคำถามคือแล้ว ไม่ประชุมเนี่ยเกิดข้อเสียอะไรบ้าง นะครับแล้วสื่อสารกันยังไง วิธีการสื่อสารของเราก็คือทำทุกอย่างให้เกิด เดี๋ยวนะ ขอเข้าไปข้างในก่อน วิธีการสื่อสารของเราก็คือทำให้เกิดเป็นระบบที่มีการ จัดการข้อมูลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้อนมาก
<laughs> ผมเห็นพี่เดินเลยไปแล้ว
พี่เดินมาจากอะไรนะวัดพระแก้ว นี่ขอ
พี่
ถ่ายคลิป
ไปลง MRT ใช่ไหมพี่
ไม่ที่จริงมาเร็วไงแล้วมันเหลือเวลาพี่ก็เลยแบบขอถ่ายคลิปนิดนึง เพื่อให้แบบ warm up ด้วยไม่แบบไม่ตื่น
เหงื่อเต็ม
นี่เมื่อกี้เล่าต่อว่าพี่เลิกประชุมแต่พี่คิดว่าการประชุมคือสิ่งที่ไร้สาระไม่รู้ว่าในฐานะเจ้าของกิจการรุ่นใหม่คิดยังไง
ยังเรายัง
ยังต้องประชุมอยู่ใช่ไหม
ประชุม
นิดหน่อยน้อยน้อยค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดือนละครั้งปะ
เดือนละครั้งเอง
เอ้ยไม่เยอะเดือนละครั้ง
ถ้าสมมติว่ามีอะไรก็คือจะ feedback เลย
Feedback ทันทีถูกไหม
ใช่
นี่อันนี้เล่าต่อให้จบแล้วกันคือของผมอะเลิกประชุมแล้วเปลี่ยนเป็นการ brief แทนอย่างเวลาเรา brief งานให้ละเอียดขึ้นซึ่งเจ้าของอะก็เหนื่อยเพิ่มแต่พอเจ้าของเหนื่อยเพิ่มเนี่ยพอมันมีขั้นตอนใช่ปะเราก็นั่งทำ checklist เลยทำไหมทำไหมทำไหมทำไมไม่ทำ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ คำถามก็คือว่าเรายังสื่อสารกันยังไงนะครับการสื่อสารของผมว่าแต่ละองค์กรแต่ละอย่างนี้ขายเพชรขายแหวนขายจิวเวลรี่เนี่ยมันก็มีการประชุมที่แตกต่างกันออกไปถูกป่ะแต่ผมว่าสิ่งสำคัญเลยนะก็คือทำยังไงให้เราไม่เสียเวลาไปกับการคุยในห้องประชุมที่แบบอะไรก็ไม่รู้อะ เคยเจอปะเคยทำงานบริษัท
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ปะ
เคยเป็นเซลล์
เคยเป็นเซลล์ต้องประชุม sales meeting
ตอนเช้า
ตอนเช้า
ต้องไปถึงก่อนงานครึ่งชั่วโมง
ประชุมนานปะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงทุกวัน
ครึ่งชั่วโมงทุกวัน sales meeting นะให้เดาก็คือนี่คือเป้าของสัปดาห์นี้นะครับเราทำไงให้ achieve เป้า
แล้วก็แบบ role play การขาย
Role play เคยคิดไหมว่าถ้าเกิดว่า sales meeting ตอนนี้โจเป็นเจ้าของกิจการอะถ้าทำ sales meeting อะมีอะไรอยากจะเปลี่ยน sales meeting จากของเดิมเป็นของแบบ ให้มันดีขึ้นอะ
Sales meeting ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วครับ
อืม อืมอืม
ผมคิดว่า อาจจะใช้เวลาแค่อาทิตย์ละวัน
เห็นไหมอืม
เพราะว่าถ้าสมัยก่อนอ่ะผมเป็นเซลล์ผมต้องออกจากบ้านตั้งแต่6 โมง
อืมอืม
แต่พอเป็นเซลล์สมัยก่อนโหดมากเลยนะเคยเห็นธุรกิจที่เหมือนขายตรงนะ
อืม
ขายตรงแบบ
<laughs> จริงๆไม่ต้องอ้อมๆก็ได้นะก็คือขายตรงขายตรงเลยป่ะ
ขายตรงเลยแบบว่าอย่างบางทีเราจะเดินไปที่ห้างแล้วจะเจอบูธที่แบบว่ามาบริจาคช่วยอันนี้ไหม
อ่า อืมอืม
จริงๆเชื่อไหมว่ารายได้เข้าบริษัทเยอะมาก
อืม หรออ่ะหรอ
เพราะว่ามันก็มันจะเหมือนธุรกิจคล้ายๆแบบว่าเรามีทีม 15คน
อืมอืม
เราเข้าไปเป็นทีมเราต้องหาลูกทีมเพื่อเปิดบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง
อืม อันนี้มันคือ MLM Recruit ชัดๆเลย
ใช่ recruit เลยแล้วมันเป็นธุรกิจที่โหดสำหรับผมเพราะว่าเงินเดือนคือคอมมิชชั่น100
อืม อืม
ไม่มีค่าเดินทางไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อืม
แล้วตอนนั้นนะผมไปขายน้ำหอม
อืมอืม
ก็ไปบริษัทจะอยู่แถวโซน อโศก
อืม
ก็คือต้อง รถไฟฟ้าตอนเช้าอะพี่คิดดู7
อืม
โมงเนี่ยไม่ทันละ
อืม
เราต้องออกจากบ้านตั้งแต่6 โมง
อืม
เพื่อไปถึงที่ทำงานประมาณ8 โมง
อืม เดี๋ยวนะออก6เพื่อถึง8
ใช่เพราะว่าขับรถไปไม่ได้ออก 6เนี่ยผมนั่งรถเมล์ไปลงที่อนุสาวรีย์
อืม อืม
แล้วผมก็ต่อ BTS
ก็คือจากแถวเนี้ยถูกป่ะ
ใช่ต่อ BTS
ก็คือตอนนี้เราอยู่บ้านหม้อนะครับก็คือจากบ้านหม้อตอนนั้นมัน
ใช่
MRT มันยังไม่ถึงเนี่ย
จริงๆจริงๆอะต้องถึง7 โมงครึ่งเพราะว่างานเข้า8แต่เราต้องไปบีบกับเซลล์อันเนี้ยตอน 7 โมงครึ่ง
อ่า อืม
ใช่เพื่อแล้วทำงานเสร็จอะก็คือเวลาห้างปิดเพราะเราไปขายน้ำหอมที่พวกโลตัส
อืม อ่า
ส่วนมากตอนนั้นจะไปขายกลุ่มพวกโลตัส ทำงานเสร็จ2 ทุ่มไม่ได้กลับบ้านนะต้องเอาน้ำหอม
อืม
จากที่ที่เราอยู่อะกลับมาคืนที่อโศก
อืม
แล้วกลับจากอโศก3 ทุ่มถึงบ้าน4 ทุ่มครึ่งอาบน้ำนอน
อืม
ตื่น5ตี5ครึ่งไปทำงาน
อืม
คือผมว่าชีวิตไร้ balance แบบโหแย่มาก
อืม อยากคุยเรื่องนี้เหมือนกันนะเพราะ ลืมคือโจ้ไม่รู้นะว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรหรอวะ
ใช่
คลิปเนี้ยพี่เปิดหัวมาด้วยบอกว่าการประชุมคือสิ่งที่เสียเวลามากสำหรับคนทำงานแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเลิกประชุมเนี่ยต้องทำอะไรคำตอบของพี่ก็คือถ้าอยากเลิกประชุมอ่ะต้องมานั่งดูว่า หนึ่งเลยคือประชุมแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรแล้วมันมีการคุยเรื่องอะไรบ้างที่มันแบบไม่มีประโยชน์อ่ะก็ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนวิธีการ brief งานใหม่ให้คือมันก็อาศัยความรับผิดชอบส่วนบุคคลของทั้งหัวหน้าทีมและลูกทีมเหมือนกันนะที่จะต้อง brief งานกันละเอียดถูกป่ะแต่ตอนนี้ทีมพี่อะโจ พี่ไม่ประชุมเลยอะ ไม่มี meeting อะเพราะว่าคือพอไม่มี meeting เนี่ยคนก็จะงงว่าคุยแล้วคุยกันยังไงถูกป่ะก็ง่ายๆเลยก็เอา brief มากางแล้วก็จิ้มเลยบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยขอปรับตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ส่งเป็นส่วนตัวจากที่เราต้องใช้เวลามานั่งนัดหมายประชุมกันก็หายไปหมดทำให้ทีมพี่สามารถรีโมท100%ได้ 100%เลยนะคือเมื่อก่อนเราอาจจะมีตอนปีที่แล้วเนี่ยพี่เริ่มปรับเนี่ยพี่ก็จะมีบ้างว่าขอเจอกันสักเดือนละครั้ง เวลาเจอกันก็มานั่งกินข้าวกันแล้วก็ <laughs> ไม่คุยเรื่องงานแต่ว่าปีเนี้ยด้วยความที่ค่ารถแพงขึ้นเยอะนะ Grab แบบแพงขึ้นเยอะมากค่าครองชีพแพงขึ้น ทุกคนก็อารมณ์บอกว่าไม่อยากจะออกมาเราก็เลยปรับตรงนี้ใหม่ซึ่งพี่คิดว่าหนึ่งในสิ่งที่องค์กรบริษัทอะควรกลับมาย้อนดูอะคือเราควรเลิกพูดว่าเราแคร์สวัสดิการพนักงานแต่เราควรจะต้องมาปรับ process การทำงานเพื่อให้พนักงานมีความสุขขึ้นซึ่งแน่นอนมันก็ต้องแลกกับ performance ถูกป่ะคือถ้าเกิด performance ไม่มามันก็อยู่ไม่ได้อะแต่มันสิ่งที่พี่อยาก challenge เลยนะก็คือพี่อยาก challenge ว่าพี่รู้สึกว่าหลายบริษัทเนี่ยไม่ได้แคร์ performance ขนาดนั้นแต่แคร์วัฒนธรรม ว่าเขาทำกันมาอย่างนี้ไม่กล้าเปลี่ยนระบบ
อืม
ทำให้ไม่กล้ายกเลิกอะไรบางอย่างที่ไม่เกิดประโยชน์ ถูกป่ะทั้งนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดยกเลิกอย่างของเคสโจเนี่ยถ้าเปลี่ยนแล้วกันนะเป็นประชุมแค่สัปดาห์ละครั้งอะ น้องๆก็ได้นอน เยอะขึ้นถูกป่ะเอาง่ายๆเลยคือไม่ต้องมานั่งตื่น6
ใช่
โมงเพื่อมาแบบเดินทาง brief งาน
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดปรับเวลาเข้างานใหม่เป็นเข้างานสายขึ้น หนีเวลารถติด ลดเวลาทำงานลงแต่ยังบี้เป้าเหมือนเดิมพี่ว่าน้องๆก็มีเวลาไปพักผ่อนไม่รู้ว่าคิดอย่างเงี้ยโจคิดยังไง
ก็อย่างจริงๆบริษัทเราก็เปลี่ยนแล้วนะเนาะจากเลิกงาน6 โมงก็เป็นเลิกงาน5 โมง
5 โมง
ใช่
อืม
แล้วก็แบบ
ประชุมก็น้อยอะค่ะ
ชุมก็น้อยส่วนมากเราจะทำงานคล้ายๆพี่ฟ้าคือสั่งเป็นชิ้นๆ
ส่วนมากจะคือประชุม ประชุมกัน
อืมอืม
แล้วก็บีฟ
กันตอนเช้า
อืม
แล้วถ้ามันมีอะไรแบบผิดพลาดปุ๊บเราจะ feedback ไปเลย
คุยเลยใช่ไหม
เพราะว่าเราก็กลัวลืม
ใช่
ครับ
เราจะได้แก้ไขทันที
จริงๆนะอันนี้อยากในเรื่องนี้ว่าเวลาบางทีรอประชุมเนี่ย เรื่องมันเคยเดือดอยู่เนี่ยมันก็ไม่เดือดแล้วอะที่จริงก็คุยกันตอนที่เรื่องเดือดๆนี่ก็ดีเหมือนกันถูกไหมโทรคุยเลย นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ทุกคน20 นาทีแล้วเดี๋ยวผมวันนี้ผมมาถ่ายร้านเพชรที่ถ่ายแล้วป่ะ
ได้
นะครับเรามาดู นี่ดีกว่านี่ วันนี้เรามาถ่ายร้านจิวเวลรี่นะครับGoldsmith Jewelry นะอยู่ตรงบ้านหม้อ พอดีกี่โมงแล้วเนี่ย10 โมงยัง
จะ10 โมงแล้ว
โอเคถือว่ามาทันเวลาอยู่เมื่อกี้พี่มาถึงประมาณ9 โมงกว่าใช่ป่ะแล้วพี่ก็เดินมาจาก อะไรนะวัดพระแก้ว
แก้ว
คือ รู้ว่าโปรเจกต์เนี้ยตอนก่อนเริ่มโปรเจกต์อะโจ ทีมพี่เขาบอกว่า มาวัดพระแก้วพี่ก็ไปวัดพระแก้วเลย
อืม
<laughs> แล้วมาเดินหา
มาอ๋อจะมาคุยที่วัดพระแก้ว
ไม่นึกว่ามาคุยที่ร้านวัดพระแก้ว
อ๋อ
แต่ว่าพอมานั่งดูอ๋อร้านอยู่บ้านหม้อนี่หว่าก็เลยแบบเดินมีแถวนี้มีดีโอสยามมีโอล็อกยุ่นใช่ป่ะแล้วก็ย่านขายปืน
อ่า อ่าก็คือโซนบ้านมอ
โซนบ้านหม้อนะครับก็ใครที่มากินข้าวเยาวราชเนี่ยแล้วก็กำลังจะแต่งงานนะก็แนะนำมาร้านนี้เลยนะครับร้าน Goldsmith Jewelry เดี๋ยววันนี้มาถ่ายเจ้าของร้าน เราคุยกันเรื่อง Craftman นะเรื่องแหวนแต่งงานกันนะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ